ละบ้านเดียวกันกะบ่ไกลหรือไกล แม่นไปใส่มาใส่กะพอได้หูข่าว และนับตั้งแต่อาวพระเวญาติพี่น้องเพิ่นมาหัง หน้าน้องทุกจน หยิบความทุกข์มาอ่านคนปัดไปลูกชายหนีเป็นเวลา3 ปีแต่บ่เห็นกับอาย ละหักกันหลายตั้งแต่เข้าหลังพุ่นบัดเถื่อถึงพายลุ่นมาวางน้องให้นอน เปียว ละโอ้ยคุณพี่ปานมาอยู่โลกเดียวอยากเห็นหน้ากะบ่พอฮอดถาม สอบ่พันกาย ละวาดภาพเบิ่งหน้าอายคือสิมนมองดวง คือสิหนักในสวง ห่วงอีนางโอ้ยคือกัน นอ จนเหลือเกินละมาละไม่เพลินน้อยใจเธออยู่ไหนหัวใจฉันโศกเหมือนคนละโลกแต่นอสองเราบางวันเศร้าเหงาตรมคมคืน <laughs> สวัสดีค่ะแฟนๆค่ะ มื้อนี้นะคะ วันที่27มิถุนายน65ค่ะพิมพ์ใจกสิเฮ็ด หมกหมูค่ะหมูสามชั้นนะคะใส่ หยวกกล้วยค่ะคือต้นกล้วยแต่ว่าเอาใจข้างในนะคะ มาตำให้ละเอียดนะคะเดี๋ยวขั้นตอนนะคะพิมพ์ใจตอนนี้ สิหั่นตะไคร้นะคะ แนวใส่กับสิมีหลายแนวโอ นะคะ เดี๋ยวหั่นตะไคร้จักหน่อยก่อนค่ะ นะคะผักแต่ละชิ้นแต่ละอันกะ เอาจากสวนนะคะจากสวนหลังบ้านของพิมพ์ใจข้างบ้านกะมีนะคะแต่ละสิ่งและแต่ละอย่างนี่ วัตถุดิบต่างๆก็คือเอาอยู่ที่ หัวบ้านนี่ค่ะ เดี๋ยวนี้ ก็บ่มีหยังหลายแนวค่ะเพราะว่า เป็นอาหาร พื้นบ้าน ตะไคร้พิมพ์ใจก็สิเอาแค่นี้ค่ะ โทษเด้อ น้ำมันมีอยู่มันสิตำฟงเสตานะคะนี่คือตะไคร้ อันดับแรกนะคะตะไคร้ แล้วก็ นี่ค่ะพริกค่ะ พริกแห้ง สิ่งที่ตำใส่บ่หลายแนวค่ะ เพราะว่า หมูนี่ อันนี้ใบแมงลักค่ะ เก็บจากหน้าบ้านสดๆนะคะ เดี๋ยวก่อน เด็ดจังหน่อยก่อน อันนี้ลืมเด็ดไป นะคะ มีตะไคร้ใบแมงลักแล้วก็ใบหูดนี่ก็อยู่ข้างสวนนะคะ แล้วก็มีผักชีลาวค่ะผักชีลาวค่ะอยู่หน้าบ้าน ต้นหอมค่ะอยู่กระถางหน้าบ้านคือกันค่ะ อันนี้ คือพิมพ์ใจสิบ่ใส่ตะไคร้หลายค่ะ เพราะว่าบ่มักตะไคร้หลาย มันสิโพดเครื่องค่ะ ก็ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วสิหั่นไว้แล้วก็สิมาหั่นใบบักกูดก็สิบ่ใส่หลายค่ะ พิมพ์ใจ บ่มักเครื่องหลาย ถ้าเครื่องหลายเราก็สิออกไปอีกรสหนึ่ง เดี๋ยวหั่นใบ นี่ค่ะ แล้วก็ อันนี้หมูค่ะ หมูสามชั้นนี่ก็ สับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือ หยวกกล้วย ซึ่งพิมพ์ใจก็เอา ใยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตำแล้วก็ปั้น ปั้นว่าแม่นปั้นเทียหนึ่งเทียเดียวค่ะตำสามเทียสี่เทียตำกาว่าปั้นเอาน้ำ ซึ่งมันสิฝาดนะคะ เอาออกนะคะให้ละเอียด แล้วก็ ใบตองนี่ค่ะ ก็อยู่สวน ยามมื้อเช้าจังสี่บ่ค่อยมีแดดก็ต้องเอามาล่นเอาค่ะ เอามาล่น แล้วก็สิทำความสะอาด นะคะทำความสะอาดให้มันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จังสิ ห่อค่ะ จังสิหมกนี่คือต่อ ตำเครื่อง แล้ว พิมพ์ใจสิเอา อันนี้ลงไป ผสมใส่กันเลยค่ะ ทับที่ไปใส่แล้วคุณ เครื่องก็แหลก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พิมพ์ใจสิเอา หยวกกล้วยลงค่ะ พิมพ์ใจก็เอา หยวกกล้วยกับเครื่องแล้วก็สิเอาหมู เอาหมูลงไปตำด้วยกันค่ะ ตอนนี้ นะคะ ปรุงใส่ในครกก่อนค่ะให้มันมีความนวลเข้าหากัน นี่คือ ถ้าเฮาว่าเฮ็ดจั่งซี้มันสิบ่ ถือว่ามันบ่นวดเข้าหากันค่ะ เครื่องสิบ่เข้ากัน ก็เลย เอา สองอย่างนี่ลงไปผสมกันซะก่อน นี่ เดี๋ยว ตามด้วยปลาร้า ซะก่อน เดี๋ยวปลาร้าก่อนค่ะ ปลาร้าของ น้ำปลาร้าตาโกตองนะคะ เดี๋ยว ก่อนกะหามัน สิเข้มไป สนิทซะก่อน ให้มันนวดเข้าหากันค่ะเพราะฉะนั้นมันสิเป็น บ่เข้ากัน นะคะ เดี๋ยวเอา ผงนัวใส่จักหน่อยก่อน นะคะใส่ เรียบร้อย พิมพ์ใจซิมแตะๆมันก่อนค่ะ เดี๋ยวปลาร้าใส่เอง นี่ เราก็จะตามไปด้วยผักต่างๆค่ะ พิมพ์ใจสิเอาลงในนี่เลยเพราะว่าผักนี่ต้องเอาลงคนในหั่นอยู่แล้ว มันยังสิคนได้ค่ะ นี่คือผัก เรียบร้อยเดี๋ยวสิเอาลงไปคนในหั่น การ เดี๋ยว เถิบเข้ามา ว้ายหนัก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  อาหารมื้อนี้บ่ต้องห่วง โอ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะ มันบ่ทันได้เบิดอยู่ นี่คนใส่กันก่อนค่ะ ว่ามันสิ ตามที่จริงค่ะมันครกใหญ่ หรือว่าค่ะแม่นนี่ก็เอาลง ปรุงใส่ในครกเลยแห้งดีค่ะเพราะว่ามันจะได้นวดเข้าหากันได้ดี แต่อันนี้ครกน้อยก็เลย เป็นว่าต้อง เอามาคนข้างนอก อาหารมื้อนี้อาหารจานโปรดเลยล่ะ ก็เดี๋ยวสิแตะเบิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามัน พอดีบ่ตอนที่ใส่ผักแล้วนะคะ มัน พอดีค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวสิห่อแล้วค่ะ ค่ะแฟนๆตอนนี้ค่ะ ปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพิมพ์ใจสิห่อค่ะกะสิบ่เฮ็ดห่อใหญ่ค่ะ ไม่ กลับไปเหลาไม่เองอ่ะเพราะว่า คือว่า สิเฮ็ดแบบ บ้านๆของเฮาค่ะเฮ็ดแบบห่อธรรมชาติธรรมชาตินะคะบ่เฮ็ดห่อใหญ่ พอได้ ให้พี่ให้น้องกินนำค่ะ อันนี้แต่ละหมก แต่ละอันค่ะ กาฝากไปถึงนะคะน้องสาวหลาเดือนเพ็ญ ซึ่งตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่นะคะก็คิดว่า ก็ขอให้หายเร็วๆก็แล้วกันนะคะเป็นกำลังใจค่ะ เดี๋ยวนะคะก็สิ แหลม ไปนำทุกอันอย่างสิแหละค่ะเพราะว่า ค่ะพิมพ์ใจก็สุดท้ายนี่ค่ะพิมพ์ใจขอฝากไปถึง แฟนๆนะคะที่คอยติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับพิมพ์ใจนะคะพิมพ์ใจก็ขอขอบคุณที่ บ่ทอดถิ่มนะคะอ่ะ เตรียมเฮ็ดกับข้าวซอยแม่บ่นี่
โอ้ย
<laughs> สิไปทำงานแล้วค่ะ
สิไปทำงานหมกอีหยังเนี่ย
มก หมูใส่หยวก
เฮ็ดจังฮอมื้อนี้
หลายห่ออยู่ตอนนี่ล่ะ
เอาไปแจกชาวบ้านนำแม่นบ่เฮ็ดเพื่อ
ก็ ให้พี่ให้น้องกินน้ำนะคะ ก็นี่ล่ะกลับมา
สวยเลยยังใจดีอีกพร้อม
จากทำงานก็สิได้กินคือกันแม่ก็เลยเฮ็ดเพื่อไว้
โอเคเดี๋ยวไปทำงานก่อนแม่สวัสดีค่ะ
ดีเลยไปตลอดปลอดภัย ค่ะตอนนี้พิมพ์ใจก็ขอฝากไปถึงน้องเดือนเพ็ญค่ะขอให้หายเร็วๆนะคะจากโรง กับปาเรียนค่ะ ลามาบัดนี้พี่น้องเอ๋ย กราบขอบคุณผู้เคยเชียร์เคย ยอง และจ้างพิมพ์ใจมาฉลองยังจำได้ หลายปีก่อน ละมามือนี้พิมพ์ใจขออวยพรให้แฟนๆทุกท่านสำราญ ได้อยู่สบาย อันความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ป่วยอย่ามากาย สุขสบายให้มั่งมีเงินทองโอ้ย ได้ดังปองสมใจทาน เรื่องการงานอย่าขาดของ ให้สมดังใจปองการงานของหัวใจซื้อ ละงานกลางเว้น หรือว่างานกลางคืนสำบายใจได้ทุกท่านให้มี ขันเลื่อนยศสูง ละพี่น้องเอ๋ย ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมมาตรมุ่งคุณพ่อแม่ให้แลลิง คุณพระศรี อริยเมตไตรโยพร้อมนะโมพุทธายะชนะมารโอ้ยบันดาลช่วย ให้สดสวยกายว่าจาทั้งใจพร้อม ให้คนหักคนหอม มีความพร้อมเบิดทุกเอ ละมรดกต่างต่างพร้อมครอบครัวลูกและเต้าให้มา เข้าความหักแพง เข้าในนายายแง่งแรงฟ้าฝนทรงความสมบูรณ์ ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารยามส่งขาย ราคาเพิ่ม ละให้บุญเสริมให้บุญอยู่ ขันรับราชการครูให้สูงยิ่งทั้งตำแหน่ ละเป็นตำรวจหรือเป็นหมอเป็นทหารรั้วอ้อมบ้านการงานเจ้าอย่าต่ำคน บริวารแตกจน มีคนหลังมาสรรเสริญยามเดินทางไปทางใด ให้ปลอดภัยโอ้ยพระนามคุม ละคุณบิดาให้มาตุ่มคุณมารดา มาคุม เลี้ยง ละคุณความดีมาเต็มเปี่ยมละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลละโลกกวงโอ้ อวยพร ให้ หงเจริญเด้อแฟนเด้อโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ละนา
ก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาและขอมากดไลค์กดแชร์ให้พิมพ์ใจและขอให้น้องเดือนเพ็ญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเร็วๆหายเร็วๆกันแล้วกันค่ะขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ